เพิ่นจะเอาลูกอีกแก้มัน
สบายดีพี่น้องสุขุสุคน
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาแต่โรงหมอแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดเฮือนฮอดซานเลยไข้พี่น้องโตฮ้อนขึ้นบูดๆเลยไข้แล้ว บ่ทันฮอดอันนั้นไซซ้ำนะ หมอว่าปกติว่าประมาณ6 ชั่วโมงคันเด็กน้อยคันสิไข้คัน6 ชั่วโมงบ่ไข้แล้วก็ คือบ่ไข้
อืม
ติดหัวเลยนี่ฮ้อน บ่อยู่เลยได้พี่น้องวางไว้แล้วไห้ด้วยสงสัยเจ็บแผล บ่อยู่เลยเปลี่ยนกันอุ้มแล้วกับ น้าสาวพี่น้องวันนี้กับแม่เฒ่าเพิ่น
อืม
ออมกันอยู่นี่แหละนี่
เอากัน เอากันนั่นไง
ว่าสิซื้อลายนะน้าสาวเพิ่นห้ามโอ้ยบ่แม่นซื้อไปขายอ๋อ
ไข่เลย
ใส่ซ่องแข็งไว้ว่าคิดว่า มันบ่ได้มีมันหายากด้นๆเขาจะเอามาเทื่อหนึ่ง
น้าบ่าวกับน้าบ่าวมาเด้อพี่น้องเด้อ พ่อเฒ่าเฒ่าเมฆมา พ่อเฒ่าแอมา
อาบน้ำก่อน
เพิ่นเอาหนูมาฝากพี่น้องสิได้ไปปิ้งหนูเลยนี่สิกินแล้วพี่น้องเพิ่นมาฝากสิไปปิ้งหนูกินก่อน อันนี้ก็ให้แม่เฒ่าเพิ่นอุ้มถาเด้อ น้าบ่าวมาฮอดเทือนนะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง พ่อแอก็มาแต่มหาไชพี่น้องก็บ่มีหยัง
มาต้อน
ได้หนูหวาย
ของหมัก
หกโตวคิดว่าหลานเพิ่นอยากเนาะพี่น้อง หนูหกโตวพี่น้อง
ชื่อลายโตขนาดยังวะ
แล้วก็มีนกอีกเด้อพี่น้อง นกหอนนกอันนี้แหละเนี่ย มันพี่น้อง
นกอะไร ผักลาบเนาะ
แล้วแต่หลาน
ผักลาบเลย
เอามาให้แล้วหลานอยากเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดกินพี่น้อง
ผักลาบละคักแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็มีหนูอีกหนู
นก
นกหอนนก
อันนี้ขอโทษขออภัยนำคนบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้พ่อแอก็ซื้อพี่น้องซื้อนำกับเจ้า
ตัวหลายปานใดนี่
อาศัยว่ามันถูกซื้ออยู่พุ่น ตัวหนึ่งประมาณ15,000กับประมาณเท่าใดจักบาท
50
50 บาทพี่น้อง
ซื้อหลายตัวเติบ
ตัวหนึ่ง 50 บาท
ได้ของหมักของอิหยังมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ยินหลานว่าอยากหนูแต่ว่า
อันนี้หมักหุงสุก
บ่าวแพนเพิ่นพากมา
ของบ่าวแพนเด้อ หมักหุงสุกบ่าวแพน
ก็บ่มีหยังพี่น้องเลยเล็กๆน้อยๆ พอได้ตอน
โอ้ได้กินหลายเถื่ออยู่นี่ พี่น้องเอ้ยอ่อมใส่หวายแกงใส่หวาย
ก็แล้วแต่
แต่งวดนี้
ปิ้งกับปิ้ง
สิปิ้งซะก่อนพี่น้องสิทำเมนูปิ้งกินก่อน โอ้สิมาล่นตื่มเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเขาตอนเขาคั่วมาคุ้นมันยังอยู่ สิมาล่นไฟตื่ม ล่นแล้วก็ไปอันนั้น ไปล้างออก จัง มันจังหอมหอม ขึ้นกับผู้มักผู้บ่มักพี่น้องเอ้ย สัตว์ป่าหนูนี่ เป็นหนูเป็นกระรอกกระแตนี่ มักกินนะพี่น้อง มักกินแบบเอามาแกงเอามาอ่อมนะ คือว่าหอม ลมขนาดพี่น้อง หากบ่แฮงเท่ามื้อวานนี่ มื้อวานนี่จนว่าต้นไม้จนเอนแท้เอนว่า มื้อนี้ก็ลมอยู่แต่ว่าบ่แฮงคักปานใด จัดย่างหนู เอือบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอือบบ่ได้เอือบพี่ช้างดอก เกลือแป้งนัวพอ เอือบเกลือแป้งนัวแล้วก็สิปิ้ง เหลืองๆ แซ่บๆ พี่น้อง กะหน้าก็มักกินคือกันได๋ ปิ้งสามโตเลย เพิ่นเอามาฝากหกโต โตนั้นสิเอาไว้อ่อมใส่อันหวายใส่อิหยังหั้นนะพี่น้อง ไว้แกงอ่อม สิมาปาดหมากหุ่งสุกบ่าวแพนฝากมาให้กินพี่น้องเอ้ย ในมันพอดีเลย สิอันเอาไว้หว่านปลูก เบิ่งแหน่ หมากหุ่งนี่ เหลืองงามขนาด ในมันเนี่ยไว้หว่านเลย หวานๆ พี่น้อง กินอ่ะ มาเบิ่งปิ้งหนูเฮาทางนี้กับพี่น้อง โอ้ คักขนาด หอมๆ พี่น้อง ก่อน สิปิ้งแฮมๆ ใครแน่เนาะร้านทางนี้
อืม
นอนหลับเด้อพี่น้องเด้อ
นอน เจ็บหนักเด้เย็บได้สามเข็มหมูเย็บก็นอนแล้วมันกุ้ย
เจ็บหนักอ่ะ
ยากุมแล้วก็นอนแล้ว
พ่อเฒ่านี่ออกมาแต่จักโมงนี่
ออกมาแต่6 โมงพ่อเฒ่า
มาแต่บ่หนาวบ่ขี่รถมาแต่เช้าแท้
ก็หนาวหั้นแหละจนจังพู้นแหละมันเย็นอีหลีแถวนั้นแฮ่งเย็นมันมีภูหิมะ
ไข่มุกตื่นแล้วบ่
ไข่มุกยังบ่ตื่น
ว้าไข่มุกพันตื่นได้มาเลย
มีแต่เฒ่าเม่นเฒ่าถ้ำก็ยังบ่ตื่นมีแต่เมียเพิ่นลุกนึ่งข้าว
เพิ่นฮู้แล้วบ่ บอกเพิ่นอยู่บ่
บอกแต่วานนี้
เตรียมแล้วแต่ว่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้ซื้อปลามาก้อยได้โล2 ขีดมาสู่กันกินซื้อหมักนาวซื้อผัก
อืม
หัวหอมพอดีเบิด 50,000
กินหยังตอนแลงนี่บัดนี้ <laughs> เอาตอนเที่ยงนี่ก่อน
เอาแล้ว
อันให้กะนาไปซื้อปิ้งไก่มาให้เจ้ากินอยู่บ่ปิ้งดอกหมูซื้อปิ้งไก่เอา
แล้วแต่
ซื้อปิ้งไก่เซโนมาให้กินเอา
มัน สัตว์ป่าเขาก็บ่อยากให้กินคาร่ำเขาก็เบิ่ง
น้าบ่าวเพิ่นคลำเด้อพี่น้องเด้อ
มื้ออื่นบ่เขาเจ้าขอบ่มื้ออื่นแล้วว่าเฮ็ดมาแคนเลย
มื้ออื่น
เพิ่นมาละลานมาเบียกหลานสาวเพิ่นเด้อพี่น้อง
เออหลานเอาผัว
หลานสาวสิเอาผัว
เอามาผูกแขนหลาน
ลูกของลูกชาย
ลูกสาวของลูกกกลูกชายกก
หลานสาวเพิ่นสิเอาผัว
มันก็สิใกล้เคียงกับอีนุกนี่แหละอีพร อายุ
ใกล้เคียง
กะหน้าก็มาแต่ไสนี่
บักหุ่ง กับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ 45,000
เอ้า เฮ้ยเจ้าซื้ออยู่ไสนี่ ปิ้งไก่นี่
ปิ้งไก่เซโน
จะให้เขาซับมาเลย
เขาแทนมะกอก <laughs> ก็มะกอกของเขา
เจ้าบ่ได้ซื้อร้านใกล้ๆนี่บ่
ตัวไหน
เอ้าหม้องเขาเปิดใหม่ได้ร้านใกล้ๆเด้
วางใด
เอ้าหม้องอันนั้นนะ เลยปั๊มน้ำมันไปนะ หม้องโค้งๆค่ะ
โอ้โบแล้วใส่คิวคือคิวคือมาคง
เอาตามเฮ้ย นี่ปิ้งไก่พี่น้องซื้อมาสู่น้าบ่าวกิน เราบ่ได้กินหนู เฮาซื้อปิ้งไก่แทนเพราะว่าเราเอาหนูมาให้เฮากิน ซื้อปิ้งไก่มาให้เพิ่นกินเด้อพี่น้องเด้อ ก็น่าเพิ่นก็สิตำบักหุ่งสู่กินนำนี่มะกอกเพิ่นว่าแม่ค้าแถมเพิ่นส่งมา ตัวหนูเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ย่างหนู สุกๆหอมๆเลยจ้า มากระถินให้ ที่รักข่อยตำบักหุ่งพี่น้อง ที่รักข่อยสิตำบักหุ่งให้พ่อเฒ่ากินได้ เพิ่นตำบักหุ่งแซ่บเพิ่นสิโซสีมือ
โชว์สเต็ป
โอ้โซสเต็ป
สเต็ป
เขาเอิ้นสเต็ปบ่เฮ้ย มีว่าสเต็ปสเต็ปอีก
ถ้าสแตนเลสครับเบิ้ลเลย
ฮะ ไปอันนั้นเด้ไปถามหุงใส่ อันหนึ่งจะไปซะ
ไม่เดียวนะ ตัวละอันในถาดสแตนเลส
อันนี้หน้าถาดยาวค่ะเด้ค่ะเด้ ถาดยาวค่ะ
นะ
เอา โอ้มานั่งใกล้เมียก็บ่บอก
มีต้นเบอร์เข่าเขาเมื่อคืน คนเหมือน โอ้หนาหักว่ะ
หนาวะนี่ฮะ มองได้ มักหุงหนาว่าซั่น
หนาแล้ว เป็นยังไง
เดี๋ยวเจ้าอย่าเฮ็ดเผ็ดหลายเด้อ
เจ้าสิกินวะ
บ่ยันพ่อเฒ่าเจ้ากินบ่ได้
โอ้ย เราบริคลัมเพชรเราคลัมตั้งทรงเป็นชีพเป็นอย่าง
โอ้ เป็นว่าก็สิเอาพ่อเฒ่าน้ำตาย้อยได้นี่เบิ่งซ
<laughs> ก็นั่นแหล้วเนาะ
อืม
บ่ทันบ่ถึงใจนะพี่น้อง
เจ้าสิแกล้งพ่อเฒ่าบ่น่ะ แกล้งพ่อเฒ่าเด้อ หันบรรเลงเลยได้เฮ้ย พอดีเลยบรรเลง
คิดก่อนก็ได้
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนเข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซนูเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายพี่น้อง